สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอย ทั้งสี่ฮานอยนะคะ ของวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนาะ อันนี้แนวทางเฉพาะกิจมีเด่นหนึ่งกับห้า มีกันสองกับเก้านะคะ เฉพาะกิจของเราไม่เคยหลุดสักวันเลยเข้าทุกวันเลย ก็มีหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกห้าศูนย์ห้าสี่ห้าห้าห้าแปด สองศูนย์สองสามสองสี่สองห้า สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่หกสี่แปดเฉพาะกิจ ต่อมาพิเศษ ก็มีเด่นหนึ่งกับห้า เก้ากับสามนะคะ ก็เป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งหกห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าหก ห้าเก้า ตัวเก้าก็รูดเก้าเลย แล้วก็มีตัวสาม วันนี้เราไม่ให้แนวทางสามตัวเนาะ มันไม่ถูกหรอก จับตัวยาก อันนี้ฮานอยปกติเด่นหนึ่งกับสอง หกกับสามนะคะ ก็รูดหนึ่งไปเลย อาจจะเป็นหนึ่งกับหกก็ได้นะวันนี้ หรือจะเป็นหนึ่งกับสาม อันนี้ของ วี ไอ พี ก็เป็นหนึ่งกับสาม ศูนย์กับสี่นะคะ โดยรวมสรุปคือเน้นรูดหนึ่งกับสี่บนล่างนะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามช่องของเรานะคะ น้ำเพชรพารวยกับวุ้นเส้นพารวยเนาะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆเข้าบนเข้าล่างนะคะ เมื่อวานมันเข้าตัวกลับเนาะ กลับหมดทุก เลย มีตรงอยู่ฮานอยเดียวคือพิเศษเนาะ เก้าแปด นอกนั้นมันเข้าตัวกลับหมดเลย วันนี้ก็ขอให้เข้าตรงๆปังๆนะคะ บนล่างนะ โชคดีร่ำรวยกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ